ก่อนที่เราจะไปลงดันนะฮะ เราก็ต้องมาดูความพร้อมก่อนว่าเรามีคนที่จะใช้ผล พระในการลงดันหรือเปล่านะฮะ ก็คือผมเอาเพื่อนมาด้วยนะ ก็เทกับเพื่อนกัน ใช้ผลพระนะครับ เนื่องจากว่า ไม่งั้นแบกดันไม่ไหวนะ รอบก่อนหน้านี้ผมลงไปรอบหนึ่งแล้ว ซึ่งปรากฏว่าไม่ไหวจริงๆ เราแพ้กันก่อนนะ ก็เลยเทรดให้เพื่อน จะได้ช่วยเราฟาร์มนะ โอเค จากนั้นผมก็ทำการเดินทางที่จะไปเกาะกลางนะครับ เอ้ยไม่ใช่เกาะกลาง เขาเรียกว่า เกาะที่เป็นที่ลงดันนะครับผมด้วยการเดินนะ แล้วก็ขึ้นเรือนะ เนื่องจากว่าผมไม่มีผลปีศาจที่จะ เดินได้เลยนะ ไม่มีผลเดินเดินทางที่แบบกลางอากาศนะ ก็เลยต้องใช้เรือนี่นะครับผม โอเค ก็ขับไปครับยาวๆนะ อันนี้ก็ตัดเป็น footage เร่งคลิปมาให้ดูจะได้ ไม่ดูน่าเบื่อเกินไปนะ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ พอถึงฝั่งก็ขึ้นฝั่งไป หาห้อง dungeon พอมาถึงห้อง dungeon นะครับ ผมก็ทำการซื้อชิปจากตัว เอ็น พี ซี นะครับผม ตรงนี้ก็ เป็นชิปที่ซื้อได้ทุกสองชั่วโมงอยู่แล้วนะครับผม ผมก็เลยที่จะ ใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่ต้องเอาผลมาแลกอะไรเลยนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ทำการซื้อ ผล ลงดันที่เราจะลงให้ถูกนะครับผม โอเค ลัมเบิลนะ ก็จิ้มไป โอเค นี่นะ ทุกสองชั่วโมงซื้อได้นะครับผม มาฮะ เราได้เวลาลงดันละ ใช่ไงวะ เนอะ โอเค เป็นที่เรียบร้อย กำลัง teleport เข้าดัน ภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เย้ จากนั้นเราก็สามารถที่จะแทบ เอ เค ได้เลย เอเลนของจริงอะ เอาวะ แบบตอนแรกที่ผมลงนะ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมลงแบบว่าไม่มีใครใช้ผลพาเลย ปรากฏว่าโคตรลำบาก สุดท้ายก็ไม่ผ่าน เสียชิปไปฟรีหนึ่งอัน เย้ ตัวท้ายหรือเปล่า น่าจะตัวท้ายนะ โอเค เสร็จแล้วฮะ แค่รอบแรกก็ล่อไป เกือบสิบนาทีได้ ประมาณนั้น ซึ่งไปจิ้มนี่เลยละกันนะฮะ โอเค ใช้เท่าไหร่ skill Z ห้าร้อยนะ นี่ก็ผ่านไปแล้วหนึ่ง skill นะครับผมนี่สวยขึ้นนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณครับ